จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุดฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าท้าเกรียนตอนพิเศษครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะตอนพิเศษนะครับผมเรามาพบกันอีกครั้งนะฮะกับการเปิดการ์ดของจริงครับและสำหรับวันนี้ผมก็มีอะไรที่เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆเลยนะฮะกล่อง Select ครับคือก็จะเป็นรุ่นเดียวกับกล่องสีเขียว Select ที่ผมเคยเปิดไปแล้วฮะหลายๆกล่องเพียงแต่ว่าอันนี้นะครับผมมันเป็นคนละปีก็เท่านั้นเองนะผมก็เลยจะเอามาเปิดนะฮะเพื่อให้ได้ดูนะฮะผมว่าปี 2015 มันลุ้นต่างจากปี 2016 ยังไงครับส่วนราคาก็เรียกได้ว่าเท่ากันเลยนะครับผม 5,500 บาท <laughs> มาดูกันครับผมมาดูกันนี่นะครับผม Panini Soccer นะฮะปีนี้ทำค่อนข้างสวยงามนะสวยงามเลยนะครับผมนี่ลุ้นครับลุ้นต่างจากสีเขียวยังไงลุ้นต่างจากสีเขียวตรงที่ว่ากล่องสีเขียวเนี่ยมันจะการันตีลายเซ็น1แล้วก็เสื้ออีก2ใช่ไหมแต่อันนี้ครับคือมันจะไม่เขียนว่าการันตีได้รับลายเซ็น1อันนะฮะแต่มันจะเขียนว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับ3ลายเซ็นหรือ3เสื้อครับต่อ1กล่องคือพูดง่ายๆเนี่ยมีการพิเศษ3ใบคือเราอาจจะได้ลายเซ็นทั้ง3อันเลยก็ได้หรืออาจจะได้ลายเซ็น2อันเสื้ออีก1หรืออาจจะได้เสื้อ3เลยก็ได้ครับผมเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันที่โหดพอสมควรเลยนะฮะลุ้นหนักพอสมควรเลยนะครับผมด้านหลังก็คล้ายๆกันนะมาดูอีกหนึ่งครั้งนะสวยงามนะครับผมพานินี่นะครับผมปีนี้เรียกได้ว่าหาซื้อไม่ได้แล้วมั้งน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ย five card per box นะครับผม12แพ็ค per box ก็คือกล่องนี้มี12แพ็คนะครับผมแพ็คหนึ่งมีการ์ด5ใบเท่านั้นเองนะฮะมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา ลุยกันเลย แกะแม่งสดๆแบบนี้แหละครับ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ อ๋อแพ็คมันล้มตกใจแพ็คมันล้มอยู่ด้านหลังนะฮะแพ็คมันล้มอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดก่อนนี่นะครับผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วสีทองสวยงามปีนี้ผมไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกผมจะพยายามเปิดทุกปีนะครับผมสรรหาอะไรที่เรียกได้ว่าแปลกๆใหม่ๆมันๆครับมาลุยกันเลยดีกว่า12แพ็คนะฮะมาแพ็คแรกก่อนเลยครับผม อู้นี่ครับผม Select นะฮะปี 2015 2016 ครับผมอเล็กซานเดอร์โคลารอฟอุ้ยสวยงามอุ้ยสวยงามครับก็คล้ายๆกับ Select ปกตินะครับผมเรื่องความหรูหรานี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วผมทำออกมาได้น่าสะสมอยู่แล้วนะฮะอเล็กซานเดอร์โคลารอฟนะครับ แล้วก็เป็น ตูโรวีดาวครับผมแล้วก็เป็นเฮ้ย186 185 199ครับ limited ครับ ได้การ limited ครับ ได้การ limited เสื้อเหรอ ได้การ limited ครับ อะไรอะ STLS ลายเซ็นเหรอ <laughs> ลายเซ็นเหรอเริ่มมาก็ลายเซ็นเลยเหรอพลิกออกมาดูเลยครับ โอ้เสื้อครับผมของหลุยส์ซัวเรส หลุยส์ซัวเรสเสื้อหลุยส์ซัวเรสครับ เสื้อครับชิ้นส่วนเสื้อครับผมว้าว Select Star หลุยส์ซัวเรสเสื้ออุรุกวัยของหลุยส์ซัวเรสแถม Limited Edition อีกต่างหากครับ Limited 199 ใบในโลกครับเริ่มมาแพ็คแรกก็ล่อเสื้อหลุยส์ซัวเรสเลยครับผมสุดยอดสุดยอดแล้วผมเสื้อหลุยส์ซัวเรสและ limited ด้วยนะไม่ใช่เสื้อธรรมดาเสื้อ limited ด้วยนะผม199ใบในโลกโอเค แพ็คแรกครับผมเสื้อหลุยส์ซัวเรสสุดยอดเก็บไว้ มาก็วีดาวนะครับผมนี่ขายวะเนี่ยมิโตโรกลูคินเดมซี่นะฮะโอเค ต่อไปกันเลยครับผม ต่อไปกันเลยอ๋ออันนี้ไม่ใช่หนาอุ้ยโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย Ultimate Team Select อุ้ยโคตรสวยเลยว่ะเตียโกซิวาสวยมากเลยว่ะคือมันดูดิไอ้เหี้ยอย่างสวยอะ เลเซอร์ สุดยอดเลยแล้วเป็นภาพแบบเต็มๆนะฮะมันจะมีแลแบบนี้ปะวะ ลูคัสโพดอลสกี้อีโคไรเซอร์นะครับผมแล้วก็เป็นโอ้ Pride of Nation นะ National Pride นะครับผมราฟาเอลมาเกสของเม็กซิโกนะครับผมความภูมิใจของชาตินะฮะโอ้นี่ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับนี่ใครวะเนี่ย เบสลี่บิสลี่อ๋อของอเมริกานะของอเมริกานะครับ National Pride แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นโจวินโก้นะครับผมไม่ให้โจวินโก้แจวินโยแจวินโยแจวินโย ต่อไปแพ็คที่3นะครับผมมีแค่12แพ็คเท่านั้นนะฮะ12แพ็คเท่านั้นลุ้นน้อยๆแต่ลุ้นเหนียวๆโจฮาร์ด โจฮาร์ดแล้วก็เป็นเนย์มาร์การอุ้ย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  อุ้ย อาคินเฟเยฟ limited ครับ เท่าไหร่ครับ149ใบในโลกครับโอ้แต่ว่าเสือกเป็นผู้รักษาประตูอาคินเฟเยฟตัวนี้ฟีฟ่าออนไลน์3นี่เปิดการ์ดผู้รักษาประตูได้แม่งมาจำครับ <laughs> อาคินเฟเยฟสุดสวยนะแต่สวยนะแต่สวยนะผมเป็นสีส้มนะฮะสีส้ม Prizm นะครับผม orange Prizm นะฮะ149ใบในโลกดูอีกครั้งนะฮะมีมูลค่าครับผมมีมูลค่านะฮะเอาไปขายให้แบบว่าให้คนรัสเซียอะไรอย่างงี้ <laughs> น่าจะพอได้อยู่แต่พอส่วนตัวอยากได้ไหมไม่ครับไม่ครับโซเคเลติสนะครับผมโซเคเลติสแล้วก็เป็นอเล็กซานเดอร์โกโกลินนะฮะต่อไปเป็นไข่วันนี้ ไข่วะช่างแม่งเลยที่อ่านชื่อบางทีดิโกโกดินดิโกโกดิน โอ้โจฮาร์ด โอ้ โจฮาร์ดแรง limited 199ใบในโลกโอ้ แต่โจฮาร์ดครับเอาครับเอาโจฮาร์ดครับชอบโจฮาร์ดโอเคคือมันไม่ rare เท่าอากาอาคินเฟเยฟนะเว้ยแต่คือผมชอบโจฮาร์ดมากกว่าอาคินเฟเยฟนะครับแต่นี่คือโจฮาร์ด199ใบในโลกนะครับโอ้โหเป็น red prizm นะสวยงามสีแดงครับดูครับ สวยงามมากๆสุดยอดเกินคำบรรยายโจฮาร์ดต่อไปเดี๋ยวลายเซ็นมาได้แล้วนะเช็คจะเงียบแล้ว <laughs> มิลิโกดาบิซิวาดาบิซิวา ดาบิซิวา ชักจะเงียบไอสัตว์มาไวๆหน่อย มา โอ้ข้างหลังนี่ฟาเบียนชานะฮะฟาเบียนชา ใครครับเนี่ยเอดินเซโก้ครับเอดินเซโก้ มาริโอเกอร์เซ่ อ๋อโอ้โหแลสไนเดอร์ครับ เวลลี่สไนเดอร์เนเธอร์แลนด์ limited หรือเปล่า limited หรือเปล่า โอ้ limited 249ใบในโลกเยอะไปหน่อย <laughs> เยอะไปหน่อย เยอะไปหน่อย249ใบในโลกถือว่าเยอะไปหน่อยแต่ดูครับผมเนี่ยคือการ์ดปกติกับการ์ดแบบ rare นะคือมันจะแบบว่าเคลือบอะเขาเรียกว่า prizm นะผมเขาเรียกว่าเลเซอร์ prizm นะฮะดูครับสวยงามสวยงามเคลือบเลเซอร์อะ แต่นี่คือมันไม่ใช่แบบว่า parallel card ครับอีกูอินฟาเบียนชา เก็บไว้แต่ก็เก็บไว้249ใบในโลก ต่อไปครับผมต่อไปนะฮะอุ้ยมีปอป็อกบาด้วยครับผมปอป็อกบานะน่าจะการ์ดธรรมดาเลยครับผม อีวานโนวิชนะฮะอุ้ยเอดูอาโดวากัสแล้วก็ บราโวเปล่าบุฟฟอนบุฟฟอนทีเดียวว่ะ ฮึบบุฟฟอน <laughs> อุ้ยสีทองว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มัน National Prize บุฟฟอนสีทอง limited เท่าไหร่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย10ใบในโลกเย็ดแม่ เย็ดแม่ อุ้ย เย็ดแม่ 10ใบในโลก10ใบในโลกครับ จารุจิบุฟฟอน10ใบในโลก10ใบในโลกครับดูครับไอ้เหี้ยละบุฟฟอนด้วยครับ บุฟฟอน10ใบในโลกครับ อุ้ย สีทองไงผมเห็นมันเป็นสีทองไง โอ้โหในโอ้โหดูครับ แล้วเป็นบุฟฟอนด้วยครับ ไม่ใช่ใครครับบุฟฟอน10ใบในโลกดูอีกครั้งครับ เยสเป็ด สุดยอดอันนี้สุดยอดเลยอันนี้สุดยอดเลยสุดยอดยิ่งกว่าเสื้อหลุยส์ซัวเรสอีกครับ10ใบในโลกครับบุฟฟอนตัวนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยครับเยี่ยม <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอู้ปอปอกบาการธรรมดาเยี่ยมเลยโอ้โหเยี่ยมเป็ด10ใบในโลกว่ะ10ใบในโลก10ใบในโลก อู้สุดยอดเลย1 ใน 50ใบในโลก แต่ยังครับผมยังนะฮะลายเซ็นครับผมลายเซ็นยังไม่ออกนะครับผมลายเซ็นยังไม่มานะครับนี่แหละครับผมอุ้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ มันหนาครับมันหนาครับ โบนุชีนะฮะ เบโกวิดนะครับผม เฮ้ย เสื้อ STHH นี่เหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> ฮะแต่เอาตรงนี้ก่อนนะครับผมเอาตรงนี้ก่อนนะฮะดีมาเรียนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นจากด้านนี้ไง ลุ้นจากด้านนี้ไงดีมาเรียการ์ดธรรมดานะครับผมลูก้าโมดิกนี่ครับเฮ้ยแม่งฟินแลนด์หรืออะไรอย่างงี้วะแม่งมาแบบนี้ซิกุสันหรือเปล่าเนี่ยใครครับ ใครครับ ใครเนี่ย เสื้อของเฮกตอร์เฮเลล่าไอสัตว์ <laughs> โอ้ โหเฮกตอร์เฮเลล่านะครับผมกี่ใบในโลกเนี่ย99ใบในโลกนะ99ใบในโลกนะโอ้โหแต่ว่ามันสีเงินสวยงามสวยงามครับเรื่องความสวยนี่ชั้นหนึ่งเลยดูครับเฮกตอร์เฮเลล่าเม็กซิโกนะครับผมเสื้อเม็กซิโกนะครับ99ใบในโลกเท่านั้นนะครับผมสำหรับใบนี้นะฮะ แต่ว่าลายเซ็นยังไม่ออกครับยุ่งนะครับยุ่งนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปคือมันมีสิทธิ์ได้รับลายเซ็น3หรืออาจจะเป็นเสื้อ3โดยที่ไม่ได้ลายเซ็นด้วยก็ได้ครับยุ่งแล้วครับตอนนี้นะฮะ มา ต่อไปมาเฮ้ยมีหนามาอีกแล้วมีหนามาอีกแล้วมีหนามาอีกแล้วเวลูนี่เตียโกซิวา ลุ้นก่อน โอ้อันนี้จะเป็นการ์ดหลอกครับไอ้เหี้ยการ์ดหลอกครับเฮ้ยแต่ข้างหลัง ใครเนี่ย โคสิก ส้ม โอ้โห149ใบในโลกโอเค ยังอุตส่าห์มีพิซึมมี parallel card โผล่มาครับ149ใบในโลกนะฮะโอ้แต่ว่าการ์ดหลอกครับเชี่ยเอ้ย มาชุดนี้ไม่มีอะไรนะครับชุดนี้ไม่มีการ์ดหนานะครับผมก็อาจจะเป็นการ์ดพิซึมอย่างเดียวก็ได้นะฮะ อู้โรเมโลลูกากูโอ้ยม่วง <laughs> ม่วงเฮ้ยการ์ด rare แม่งเยอะว่ะปีนี้การ์ด rare แม่งเยอะมากครับ ซีเล็ก ใครครับ ดำๆ เลโตซานเชสป่ะวะแบบนี้ผมแบบนี้วิลเลียนครับวิลเลียนครับวิลเลียนวิลเลียน ใบในโลกครับ99ใบในโลก โอ้วิลเลียนการ์ดสีม่วงตุ๊ตู่มากๆโอ้โหดูครับวิลเลียนม่วง parallel นะครับผมโอ้โหสุดยอด99ใบในโลกนะฮะอุ้ยการ์ด rare แม่งเยอะว่ะแต่ว่าการ์ด rare มันออกมาแบบนี้ผมกลัวว่าลายเซ็นผมจะปิ๋วครับแต่ว่า <laughs> เชี่ย จะดีใจก็ยังไม่ได้ลายเซ็นไงถ้าได้ลายเซ็นจะดีใจกว่านี้เยอะครับแต่ว่าไอ้เหี้ยลุ้นการลายเซ็นเยี่ยวเหนียวเลยแต่โอเคเราได้วิลเลียน99ใบในโลกมาแล้วนะฮะตอนนี้ครับผมเหลือทั้งหมด3แพ็คเป็นการ์ดหนานะฮะ2แพ็คแพ็คหนา2แพ็คแล้วก็แพ็คบางอีก1แพ็คเรามาเปิดแพ็คบางกันก่อนนะครับผม เฮ้ย แพ็คหนาอีก2แพ็คถ้าให้ผมเดามันน่าจะเป็นการ์ดหลอกอันหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะต้องลุ้นละว่าเราจะได้เสื้อหรือเราจะได้กะ เขาเรียกว่าอะไรลายเซ็นนะฮะ มีใครครับ อุ้ยเฮียโซโลมอนกาลูนี่มัน limited อ่ะเนี่ยนี่ limited นะตัวนี้ limited นะเนี่ยดูจากวิงวับวิงวับเนี่ยน่าจะ limited นะน่าจะนะครับแต่ดูนี่ก่อนครับ ใครครับ ultimate อุ้ยมานูเอลนอยเออร์เย็ดเป็ด เนี่ยนี่ก็ limited <laughs> เนี่ย249ใบในโลกนี่ก็ limited โซโลมอนกาลูนอยเออร์นี่ก็ limited ครับแต่ไม่น่าจะเยอะครับเนี่ย249ใบในโลกก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับคือเยอะครับจำนวนมันเยอะเกินไป249ใบในโลกนี่ถ้าเกิดว่ากูได้มานูเอลนอยเออร์10ใบในโลกเหมือนกับแบบว่าบุฟฟอนนี่จะเป็นอะไรที่จี๊ดมากเลยเนี่ยแต่ก็ถือว่าโอเคนะคือการ limited เนี่ยชุดปีนี้แม่งเยอะว่ะชุดปีนี้การ limited เยอะมากครับกล่องสีแดงครับสุดยอดเลยครับติดใจเลยครับ <laughs> ติดใจเลยครับการ limited เยอะมากครับ สุดยอดเลยครับมันให้เยอะครับต่อไปเหลือ2แพ็คสุดท้ายนะครับ2แพ็คสุดท้าย มา 2แพ็คสุดท้ายครับ อือฮึ ยิบ เฮ้ย นี่ครับผมการ์ดหนานะฮะ โอ้ยอยากได้ลายเซ็นขอลายเซ็นโจวินโก้ อาซาโอ้ยขอได้ลายเซ็นโอ้การ์ดหลอกไอ้เหี้ยเอ้ยการ์ดหลอกครับ ได้การ์ดหลอกโอ้ยูเลส โยลิสการ์ดสีน้ำเงิน parallel อีกแล้ว299ใบในโลก แต่การ์ดมันสวยนะแต่การ์ดมันสวยดูการ์ดมันน่าสะสมขนาดไหนครับสวยขนาดไหนครับดูครับสีน้ำเงิน parallel card อีกแล้วนะฮะ299ใบในโลกครับผมฮูโกโยลิสตัวนี้เอานะครับผมชอบครับผมฮูโกโยลิสนะฮะแล้วก็โอ้โหใครวะเนี่ยโอ้แต่ละตัวต่อไปแพ็คสุดท้ายละโอ้โหแม่งโคตร peak อะแม่ง peak สัสๆอะแพ็คสุดท้ายพอดีด้วยครับ แพ็คสุดท้ายว่าเราจะลุ้น <laughs> ว่าเราจะได้ลายเซ็นหรือเปล่าก็ตรงแพ็คสุดท้ายเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเหลือเชื่อเลยชิบหาย เดี๋ยวก่อนนะฮะ มาครับ เฮ้ย ดีๆสิจ๊ะ ดีๆสิจ๊ะเนี่ยครับผมแน่ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอาจจะได้ลายเซ็นหรืออาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้อาจไม่เอาเสื้อแล้วอะถ้าเป็นเสื้อขอแบบ limited 10ใบในโลกอะไรอย่างนี้นี้กูเอาแต่ถ้าเกิดว่าแบบเสื้อธรรมดา100กว่าใบในโลกแต่กูไม่ได้ลายเซ็นงี้ไม่เอาครับมาครับผมมุสเลล่านะฮะ เคียรินี่ครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย การ์ดหลอกครับ การ์ดหลอกครับ No, ใครโคโกลิน249ใบในโลก no ลายเซ็นไม่มี ไม่มีลายเซ็น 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 ไม่มีลายเซ็นไอ้เหี้ย ไม่มีลายเซ็นครับกล่องนี้โอ้ยเหี้ยโอ้โหไม่มีลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นครับ โอ้โหอเล็กซานเดอร์โอ้โหดู นี่คือ rare card ที่ผมได้มาเย็ดเป็ดโอ้เพราะว่าผมได้นั่นไงโอ้ยตัวนี้ ผมได้ใบนี้ไงเพราะผมเสือกได้ใบนี้ไงบุฟฟอน10ใบในโลกไงแม่งไม่ได้ลายเซ็นครับโอ้โห ได้เสื้อหลุยส์ซัวเรส limited เท่าไหร่วะเนี่ย199ใบในโลกโอ้โหแต่ว่าไม่ได้ลายเซ็นใครครับเย็ดเป็ดโคตรเซ็งเลยว่ะโอ้แต่ว่ากูได้บุฟฟอน10ใบในโลกแต่แม่งไม่มีลายเซ็น โหโคตรเซ็งว่ะโหแม่งเซ็งว่ะแม่งเซ็งตรงที่แม่งไม่ได้ลายเซ็นครับและคือไม่ได้ลายเซ็นไม่ว่าได้เสื้อแค่2ใบเท่านั้นเองนะฮะโอ้โหอะไรวะโอ้โหอะไรวะท็อปสุดของชุดนี้นะฮะ โอ้โหเป็นจารุจิบุฟฟอนครับ10ใบในโลกครับผมโอ้โห10ใบในโลกแต่ว่า <laughs> กูอยากได้ลายเซ็น โอ้ เชี่ยเอ้ย โอ้เฮียเอ้ยเซ็งว่ะ เอาแล้วผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเปิดการนักเตะของจริงในตอนนี้นะครับผมโอ้โหเซ็ง <laughs> ก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนอ้อผมลืมบอกนะครับผมตอนนี้พานินี่นะฮะปล่อยการ์ดชุดใหม่ออกมานะฮะเป็น Road to 2018 นะครับผม World Cup รัสเซียนะครับผมก็จะเปิดเหมือนอย่างเช่นเคยนะผมกล่องนี้คือมันจะถูกหน่อยจะคล้ายๆกับฟีฟ่า365 ก็คือจะแพ็คเนี่ย40 กว่าบาทอะไรทำนองนี้แต่ก็คือมันเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับผมเพิ่งเปิดตัวให้ได้เริ่มกันสะสมเลยนะเดี๋ยวก็ คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะเอามาเปิดให้ดูกันละกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ